ไม่ว่าจะดูดีดีตั้งใจ You know me, you know me รู้กูใคร Ballin' yeah, I'm ballin' yeah มึงดูไว้ You know me, you know me รู้
เฮ้ยไม่ถูกอ่ะ อะไรอ่ะ อี พี เหรอ
E P ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สองสี่ห้าสามครับ
ห้าสามเลย ไม่ถูกอ่ะ เอาใหม่รหัสอะไร จี พี เหรอ
E ใหญ่ P ใหญ่
อ่า
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ สองสี่ห้าสาม
สาม บี บี ป่ะ
ครับ
ไม่ได้
ปีต่อไปที่ยอมให้เราเติมหัวใจ เพราะเราจะไหวไหมเดีย
เฮ้ย
ก็ต้องลองดู
ไม่ได้อ่ะ นะลองกองนี้
นี่ครับ
เตรียมสมุดกับปากกามานะตอนนี้ จะเขียนวิธีการขึ้นตำแหน่งให้ดูนะ นะครับ ปกติแล้วนะ จะไม่ได้ค่อยเขียนละเอียดนะ ปกติแล้วไม่ได้เขียนละเอียดนะครับนะ หลายๆคนเนี่ยอาถามก่อนปกติเราจะรู้ ปกติพวกเราจะรู้ว่าอ่ามันมันได้เงินเท่าไหร่ ไอตัวระบายความร้อนอยู่ไหน เฮ้ยไอเห็นตัวระบายความร้อนไหม อ๋อ ปกติแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยจะรู้นะ พวกเราจะรู้ว่ามันจ่ายเงินยังไงถูกปะ อันไหนใครยังไม่เคยเรียนรู้เรื่องแผนธุรกิจบ้าง ปกติแล้วเนี่ยนะ พวกเราจะรู้วิธีการจ่ายตังค์แต่จะไม่รู้ว่ามันนับเพียนยังไงถูกปะ วันนี้จะเล่าให้ฟังทุกฟีเจอร์เลยนะทุกฟีเจอร์เลยที่ที่อยู่ในแอปนะ รักษาสิทธิ์เดี๋ยววันนี้จะเล่ารักรักรักษาสิทธิ์คืออะไร นะวันนี้จะเล่าให้ฟังหน่อยว่ารักษาสิทธิ์คืออะไร ที่ร้อน
อยู่ที่ฟัง
รีบเปิดแอร์หน่อย เดี๋ยววันนี้นะจะเล่าให้ฟังว่ารักษาสิทธิ์คืออะไร การโยนทีมงานฟีเจอร์ต่างๆเอาไว้ทำอะไร คนที่เป็น พี เอ็น จะเสียผลประโยชน์อะไร นะและคุณจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะ ตั้งใจฟังเลยนะวันนี้ลบไลน์นะทั้ง พี เอ็น เก่า ซี อี โอ เก่า ซี อี โอ ใหม่หรือทุกๆคนเลยที่อยากจะกลับมาลุยอยากจะกลับมาทำนะ นะ
อยากให้เธอได้มาเป็นที่เรา ทำได้แต่เธอที่คิดไง เธอยังไม่รู้ แค่เวลาสบตาคุณทำให้ใจฉันละลาย ขอร้องเรื่องมานะครับเป็นคนสวยแค่ ก็ถึงป่วยอยากให้เธอลองมอง กันแดดคุมมันกินก็แตก
อ่ะใครที่เพิ่งเป็นคนใหม่ นะใครที่เพิ่งเป็นคนใหม่เข้ามาฟังวันนี้บ้าง ก่อนอื่นนะ นะ ก่อนอื่นก่อนอื่นนะให้เช็คหน่อยนะตอนนี้เช็คหน่อยเร็วเช็คเช็คเช็คนะการทำอ่ะจดเลยการทำธุรกิจ dropship เราจะต้องเช็ค นะเช็คอะไรทุกวัน ธุรกิจเราจะโตไม่โตเนี่ยเขาวัดจากตรงนี้ มาดู ฮะ เวลาเช็ค เดี๋ยว นี่นะ เวลาเราเช็คแอปนะธุรกิจเราเนี่ยจะโตไม่โตเนี่ยจะวัดจากตรงนี้นะ ธุรกิจเราจะโตไม่โตนี่คือวัดตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจรายได้วันนี้นะสนใจตรงนี้นะ ธุรกิจเราจะโตไม่โตนี่วัดจากตรงนี้วัดจากทีมงานและลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาหน้านี้นะเข้ามาหน้านี้ โอเค ให้จำไว้ว่าไอ้ข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเป็นยอดดาวน์โหลดทั้งหมดนะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นยอดดาวน์โหลดทั้งหมดเนี่ย มันจะรวมหมดเลยรวม ซี เอส รวม พี เอ็น รวม ซี โอ รวม บี โอ ตัวนี้จะอยู่ทั้งหมดเลย นะหน้านี้หน้าแรกก็จะเป็นหน้า ซี เอส ของเรา พี เอ็น ของเรา ซี โอ ของเรา บี โอ ของเรา โอเคไหมจ๊ะ นะ โอเค ทีนี้